ซุปเปอร์ตีนไก่แซ่บซี๊ดสะท้านทรวง ง่ายนิดเดียว ตามมาเลยค่ะ ตีนไก่ล้างให้สะอาดตัดเล็บให้เรียบร้อย ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด รากผักชี เกลือ หอมแดง พริกขี้หนูสวน ตำพริกขี้หนูกับกระเทียมเล็กน้อย พริกแห้งคั่ว น้ำปลาดี น้ำตาลทราย ผงนัวนิดหน่อย มะนาวสดๆ ผักชีใบเลื่อย ผักชี ใบกะเพรา และหม้ออัดแรงดันจากซีกัลค่ะ ขั้นแรกก็ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่ข่า รากผักชีตะไคร้ ใบมะกรูดนิดหน่อยนะคะ เกลือ แล้วก็ตีนไก่ค่ะ ตั้งไฟแรง ปิดฝา ปรับให้อยู่ในระดับสอง แล้วรอจนกระทั่งปุ่มสีแดงขึ้นนะคะ จับเวลา ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ระหว่างรอไก่เปื่อย เรามาปรุงรสรอเลยค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำตาล ผงนัว พริกแห้งคั่ว พริกขี้หนูลูกโดด บีบมะนาวลงไปเท่าที่ชอบเลยนะคะ ใส่ผักชี ทั้งสองผักชีลงไป พักไว้ค่ะ วันนี้ที่ทำอ่ะ เราจะตุ๋นเยอะแต่แบ่งออกมาเป็นชามเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแบ่งตีนไก่ออกมา ใส่หม้อเล็กแล้วก็ต้มกับหอมแดง พริกขี้หนูตำกระเทียม ใส่ใบมะกรูดเพิ่ม ตามด้วยใบกะเพราค่ะ จากนั้นตักลงในชามผสมที่เราปรุงรสไว้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ